ครับพบกับดัมแมเรซิ่งครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงาน พดุงเกียรตินะ เสียสมหมายโอ้ไม่ได้เจอกันนานครับนี่สำหรับคันนี้ อยู่หากินอยู่โซนนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะ สำหรับทีมงานนี้ แมคโครก็จะเป็น จะ MITSUBISHI เจ็ดสิบนะ ตัวนี้ โอ้ หากินอยู่ โซนโซนสายโทนี่ มาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วสำหรับเสียสมหมาย ทีมงานพดุงเกียรติ โซนโซนสายแปดนะ เอาออกไปแล้วคันหนึ่ง คันนู้นก็จะเป็น อีซู ร้อยห้าสิบแรงนะคันนั้นเพราะมันเร็ว ส่วนตัวนี้ อีซูตาหวานนะ หัวนอก โอ้คันนี้ก็อยู่มานานแล้ว ตั้งแต่นู่นแหละครับเริ่มต้น สิบกว่าปีแล้ว พุทธะก็สระขนาดใหญ่นะประมาณสองไร่ได้ แมคโครก็รุ่นนี้ก็ไม่กลัวร้อนละ ลูกชายขับเองครับนี่ ธุรกิจครอบครัว ก็ถือว่า ยังคล่องตัวนะ สำหรับเจ้า Mitsubishi ตัวนี้ นานๆเจอที แกแต่เก๋า รุ่นนี้ไม่มีให้ชมบ่อยนะ พุทธะก็ฝีมือใช้ได้ทีเดียว เมื่อคืนก็น่าจะเจอฝนนะโซนนี้ แต่ฝนไม่แรง ก็ยังทำงานได้ สบาย โซนนี้ไม่มีให้เห็น นานๆจะเจอสักคัน ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะ ก็ถือว่าสุดยอด อ๋อโอ้ แรงครับเนี่ย ออกตัว สบายสบาย โอ้มีหนืดบ้าง ก็พอไปได้นะ ตอนนี้ก็ น่าจะพักเที่ยงแล้ว สระก็ประมาณสองไร่ได้ แล้วก็มาชมเทรลเลอร์ของทีมงานพดุงเกียรตินะ รุ่นนี้ไม่มีให้เห็นแล้ว หาชมยาก เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ รุ่นนี้นะ ประตูข้างหนึ่งก็หายไป บอกว่าเบียดต้นยางไปแล้ว แต่สภาพนี่โอ้ ถือว่าสุดยอด ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นหัวตัดหมดแล้ว จะเหลือ อยู่ไม่กี่คันนะ ที่ พอมีให้ชม คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง คลาสสิกมากครับคันนี้ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิม สวยงามคันนี้ กับทีมงานพดุงเกียรตินะ โอ้ สุดยอด ดูความคลาสสิกครับ นี่ มาดูสภาพ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วเนาะ คันนี้ อืม เก้าปีเนาะ แต่ คันแรกเลยที่ออกมาแล้วไม่ได้เปลี่ยนแล้วใช่ไหม โอ้คันนี้อยู่กับเสี่ยสมหมายมานานแล้วตั้งแต่คันแรกเลย เมื่อก่อนก็เคยวิ่งอยู่ด้วยกันนะ สมัยสิบปีที่แล้ว สำหรับคันนี้ นี่ครับสภาพเครื่องก็เป็นเครื่องของมิตซูเองเลย เสียงยังนิ่มอยู่เลยนะ เสียงนี่โอ้ ยังใช้ได้อีกนานเครื่องนิ่มดี ก็เป็นธุรกิจครอบครัวครับนี่ ลูกชายก็จะ ขับแมคโครเองเลย หากินอยู่แถวแถวโซนที่บ้านสายทบแปดนะ หากินมาสิบกว่าปีแล้วสำหรับเสียสมหมาย ทีมงานพดุงเกียรติ นี่ตั้งแต่สุดรอนี่ยัง เล็กๆอยู่นะเพิ่งขับหัดขับรถใหม่ๆนะ สมัยก่อนเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็ เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
เต็มตัวแล้ว กินข้าวแล้ว
<laughs> โอ้กินข้าวแล้ว ไม่เจอกันนาน สิบกว่าปีแล้วเกือบสิบปีแล้วนะ สระก็ ประมาณสองไร่ได้ อ่ะวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามอดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ